ครับผมนายรัชพล ปิยมานนะครับ B หกสองศูนย์ศูนย์เก้าสอง ทำหน้าที่ออกแบบแล้วก็คิด Intent ครับ แล้วก็ทำ Rich Menu ครับ ครับ กลุ่ม สิบเจ็ด ชื่อร้านว่า Starter Gaming นะครับ โดย ไลน์ Chatbot อันนี้นะครับ สร้างขึ้นเพื่อกลุ่มเป้าหมายสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้บริการเติมเกมที่ได้ราคาคุ้มกว่าเติมเองครับ ครับ ก็ไปดูส่วนของ Dialog Flow กันครับ
อ่า บี หกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสี่ นายอดิเทพ พูลสวัสดิ์ครับอ่าทำหน้าที่ในการทำออกแบบ Dialog Flow ครับ เพื่อนำไปเชื่อมกับ Di อ่า ไลน์ Developer ครับ ก็ Intent ของเราก็จะมีเป็น Welcome Intent ครับ ซึ่งต้องมีอยู่ในอ่าบอททุกตัว เวลาลูกค้าบอกมาว่าสวัสดี เราก็จะสุ่ม response จาก สาม ตัวนี้ครับ ซึ่งหลักๆ เราจะถามลูกค้าว่าต้องการบริการทางด้านไหนครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นอ่า intent top up นะครับ ก็คือเติมเงินเมื่อลูกค้าเนี่ยพิมพ์มาประมาณว่าเติมเงิน เติมเกม เติมเกมด้วย เราก็จะบอกลูกค้าว่าลูกค้าเติมเกมอะไรสามารถระบุในช่องแชทได้เลย เราก็จะบอกว่าทางร้านเนี่ยมีเกม Valorant แอล โอ แอล อาร์ โอ วี พี ยู บี จี Mobile ครับ ครับเสร็จแล้วเราก็จะไป follow up intent ของ Valorant ครับ เมื่อลูกค้าพิมพ์ว่า Valo Valorant เราก็จะบอก confirm ลูกค้าว่าลูกค้าต้องการเติมเกม Valorant ใช่ไหมครับ เราก็จะบอกวิธีเติมก็คือให้ลูกค้าแจ้งชื่อตัวละครแล้วก็ราคาครับ ซึ่งจะเราจะส่งรูปสองรูป อันนี้เป็นเป็นรูปโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็รูปราคาต่างๆ ก็เมื่อลูกค้าพิมพ์ราคามานะครับ เราก็จะบอกว่าอ่ารอสักครู่นะครับกำลังให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการได้อยู่ ให้อยู่ ในส่วนนี้เราก็จะให้คนที่เป็นผู้ดูแลเนี่ยทำการเติมเงินเข้าบัญชีของลูกค้า แล้วต่อไป แอล โอ แอล ครับ ก็เหมือน Valorant นะครับ ก็คือลูกค้ามาพิมพ์คำว่า L L L แล้วก็จะบอกว่าเติมเกม League of Legends ใช่ไหมครับ แล้วก็จะบอกวิธีเติม แล้วเราก็จะให้เป็นรูปเรทราคาไปครับขั้นตอนต่อไปลูกค้าก็ต้องระบุราคา เมื่อลูกค้าระบุราคาแล้วเนี่ย เราก็จะบอกว่ารอสักครู่นะครับ เจ้าหน้าที่จะเดินดำเนินการให้ ซึ่งเราก็ให้แอดมินผู้ดูแลเนี่ยดำเนินการต่อไป พี ยู บี จี Mobile ก็เหมือนกันครับ เมื่อลูกค้าบอกว่าเติม พี ยู บี จี พี ยู บี จี Mobile เราก็จะ confirm ว่าเติม พี ยู บี จี แล้วก็บอกวิธีเติมครับ แล้วก็จะส่งรูป rate ราคาไปให้ลูกค้าแบบนี้ครับ เมื่อลูกค้าพิมพ์ราคามา เราก็จะบอกว่ารอสักครู่นะครับ เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้อยู่ ก็เกมสุดท้ายก็เป็น อาร์ โอ วี ครับ ก็ถ้าเขาบอกว่าเติม อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี แล้วก็จะบอกว่า อ่า ลูกค้าเติม อาร์ โอ วี นะครับ แล้วก็แจ้งวิธีเติมครับ แล้วก็ส่งเป็นรูปเรทราคาต่างๆ ไปให้ลูกค้าเหมือนกับเกมอื่นๆ ขั้นตอนต่อไปก็ ลูกค้าเลือกราคาครับ เมื่อลูกค้าเลือกราคามา เราก็จะ เอ่อ บอกว่ารอสักครู่นะครับ เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการให้เหมือนกับเกมอื่นๆ ต่อไปเป็น เอ่อ intent promotion ครับ คือเมื่อลูกค้าถามว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ซึ่ง อ่า คำ training phrase ที่เราใช้ก็คือโปรโมชั่น มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง อยากรู้โปร มีโปรอะไรแนะนำบ้าง เราก็จะส่ง พิมพ์ไปครับว่ามี มีโปรลด สิบเปอร์เซ็นต์ เติมเงิน สามพัน บาทขึ้นไป แล้วก็เป็นโปรแบบเป็นรูปภาพครับ ก็คือ เมื่อเรา pre-order อ่า สินค้าตัวนี้ เราก็จะได้ราคาที่ถูกลงครับ ส่งเป็นรูป ต่อไปเป็น Member ครับ เมื่อลูกค้า เอ่อ ต้องการ สมัครสมาชิกหรือว่าตรวจสอบ สมาชิกของตัวเอง ก็สามารถพิมพ์ว่าสมาชิก สมัครสมาชิก ซึ่งระบบก็จะบอกกลับไปว่าขอชื่อนามสกุลและเบอร์โทร ที่ต้องการใช้ลงทะเบียน หรือว่าที่ใช้ลงทะเบียนแล้ว แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบ แล้วก็ส่งข้อมูลกลับไปครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาสาธิตในส่วนของ Demo นะครับ ก็คือเราจะ ลองใช้ ไลน์ Chatbot ที่เรากล่าวมาให้ดู ครับ
ครับผมก็จะมาแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติลูกค้าพิมพ์มาว่าสวัสดีครับ บอทก็จะตอบมาว่าสวัสดีครับ ร้าน Starter Gaming ยินดีให้บริการครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น Welcome Intent นะครับ แล้วก็ตรง Rich Menu ถ้าลูกค้ากด กดไปว่าเติมเกม เติมเงิน บอทก็จะตอบกลับมาว่าลูกค้าระบุเกมที่ต้องการในช่องแชทด้านล่างได้เลยนะครับ ร้านมีบริการ Valorant แอล แอล อาร์ วี พับ จี Mobile สมมุติว่าลูกค้าเลือกเติม Valorant นะครับ ก็พิมพ์ไปว่า Valorant บอทก็จะให้รายละเอียดวิธีการเติม แล้วก็ให้ลูกค้าแจ้งราคาที่ต้องการเติมนะครับ สมมุติผมต้องการเติม ห้าร้อย บอทก็จะบอกว่ากรุณารอสักครู่นะครับ ระบบกำลังให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอยู่ ส่วนนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่แอดมินดำเนินการเติมให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ Rich Menu ต่อไป Rich Menu ต่อไปนะครับ โปรโมชั่นครับ สมมุติกดกดไปว่าโปรโมชั่น บอทก็จะขึ้นโปรโมชั่นตอนณตอนนี้มานะครับ ก็จะเป็นโปรโมชั่นช่วงช่วงนั้น แสดงให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ Rich Menu อันต่อไปกดที่เกมที่ให้บริการนะครับ ลูกค้ากดไปที่เกมที่ให้บริการ บอทก็จะขึ้น list รายชื่อเกมที่ให้บริการทั้งหมด แล้วก็ต่อไประบบสมาชิกนะครับ บอทก็จะตอบมาว่ารบกวนขอชื่อนามสกุลเบอร์โทรที่ต้องการใช้ลงทะเบียนนะครับ ทางเราจะดำเนินการให้ ส่วนนี้ลูกค้าก็ป้อนชื่อนามสกุลเบอร์โทรเรียบร้อยนะครับ แอดมินก็จะทำการดำเนินการ ครับก็มีเท่านี้ครับ